อ้าวทุกคนเริ่มกันแล้วนะคะ นี่คือการย่อยจอบทองคำนะคะ จอบทองคำปรับสภาพดินนะคะ เพิ่มค่า พี เอช ให้ดินเนาะ ช่วยปรับสภาพ อ่า ดินเปรี้ยว ดินเค็ม ดินเป็นกรด ดินเป็นด่าง ดินแข็งนะคะ ตัวนี้จะช่วยปรับสภาพดินได้ดี แล้วช่วยย่อยสลายพวกตอซังข้าว เม็ดหญ้า ข้าวดีด ข้าวเด้งได้ดีด้วยนะคะ ก็คือน้องใช้ง่ายมาก ไม่ต้องมีน้ำก็ใช้ได้ มีน้ำก็ใช้ได้นะคะ คือเราได้ปรับสูตรแล้วก็พัฒนาสูตรมาเพื่อเกษตรกรโดยตรงเนาะ ก็คือจะได้ใช้งานได้ง่ายขึ้นนะคะ วิธีการใช้งานของน้องก็ไม่ยากค่ะ แค่หนึ่งกล่องนะคะ ห้าร้อยกรัม ผสมน้ำ สองร้อย ลิตรค่ะทุกคน แล้วก็คนให้เข้ากันนะคะ คนสักประมาณ ห้า นาทีค่ะ ให้น้องตื่นตัวนิดนึงเนาะ เพราะว่าจุลินทรีย์ของเรามาในสภาพที่แบบเป็นผงค่ะ น้องโดนน้ำแล้วน้องถึงจะตื่นตัวแล้วก็ทำงานนะคะ ก็คนนิดนึงเพื่อให้น้องตื่นตัว แล้วก็ฉีดพ่นได้เลยค่ะ หนึ่งกล่องนะคะ ห้าร้อย กรัมใช้ได้ ห้า ไร่ค่ะทุกคน ก็คือพ่นไปเลย พ่นทิ้งไว้ เจ็ด วันค่ะ แล้วก็ไถกลบไว้ก็ได้ หรือยังไม่อยาก อ่า ยังไม่อยาก อันนั้นก็ทิ้งไว้เลยก็ได้ค่ะ แล้วก็ฉีดแล้วก็ไถกลบไว้ก็ได้ หรือฉีดแล้วก็ทิ้งไว้ เจ็ด วันแล้วค่อยมาไถกลบก็ได้นะคะ ก่อนปลูกนะคะ ทิ้งไว้อย่างน้อย เจ็ดถึงสิบ วันนะคะ แล้วเราค่อยมาปลูกพืชของเราเนาะ ตัวนี้ใช้แล้วนะคะ ทุกคนจะช่วยลดปุ๋ยด้วยนะคะ เพราะว่าน้องช่วยให้ปุ๋ยเก่าอะค่ะ ที่ยังไม่ละลายเนาะ น้องจะไปช่วยอ่าละลายสารอาหารแล้วก็ปุ๋ยที่เราใส่มาหลายๆปีอะค่ะ ยังไม่สลายเนาะ น้องก็จะไปช่วยปรับสภาพดินให้ค่ะ ทุกคน